สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเช็คซ่อมแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ของ บล็อกกระแทกไร้สายส่งมาจากทางบ้านนะครับก็ไอตัวนี้คือมันเสียชาร์จไม่เข้าแล้วนะครับสาเหตุน่าจะเกิดจากแบตเตอรี่เสื่อมสภาพนั่นเองเดี๋ยวเรามา เช็คอาการเสียกันก่อนครับผมนี่ ครับผมก็แบตเตอรี่น่าจะเป็นรุ่น 20 โวลต์นะ เดี๋ยวเราแกะดูก่อนนะครับสเปคตรงนี้คงไม่ใช่แรงดันไฟฟ้านะแล้วก็ตรงนี้ก็บอกพิกัดแบบแปลกๆนะครับ 8.0 mAh นะครับจริงๆก็น่าจะเป็น 8,000 มิลลิแอมต่อชั่วโมงหรือไม่ก็ 8 แอมป์ไปเลยนะครับแต่ คงไม่ถึงแล้วครับ 8 แอมป์นี่คือ คงยากนะเดี๋ยวเราแกะเช็คดูก่อนครับก่อนอื่นนะผมวัดแรงดันไฟฟ้าให้ดูก่อนนะครับผม นี่ ใช้มัลติมิเตอร์หรือแคมมิเตอร์นะปรับไปย่าน DC โวลต์หรือว่าการวัดแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงนี่นะครับลองวัดให้ดูก่อน วัดตรงนี้เลยนะครับตรงขั้วแบตเตอรี่นี้เลย เห็นไหมครับ ขึ้นเพียงแค่ 9 โวลต์เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งแรงดันไฟฟ้า น่าจะเป็นรุ่น 18 หรือไม่ก็ 20 โวลต์นะครับ ภายในน่าจะมีแบตเตอรี่ อยู่ทั้งหมดนะครับชุดละ 5 ก้อนอาจจะมี 10 ก้อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราแกะเช็คเลย ก็ตรงนี้นะครับมันใช้ประแจ L หัวดาวนะครับเนี่ยก็มีสกรูนะครับ4ตัวนะ4มุม นี้ก็ถอดออกเลยนะ แกะออก นี่ โอ้โห อันนี้คือน่าจะผ่านการดัดแปลงมาแล้วนะครับนี่นะ แบบนี้เลย คือการจำนี่ถือว่าน่ากลัวมากนะครับซึ่งคิดว่านะแบตเตอรี่มันเสียนี่มีการดัดแปลงนะครับอย่างแบตเตอรี่ก้อนนี้บวมแล้วนะเนี่ยแบบนี้นะครับอันนี้คือบวมแหละ ก็น่าจะเป็นการดัดแปลงแก้ไขมานะก็เดี๋ยวประกอบนะครับซื้อแบตก้อนใหม่มาประกอบนะตอนนี้คือมีแบตทั้งหมด5ก้อนนะครับก็เป็น2ชุดนะซึ่งแบตตรงนี้เป็นแบต18650ครับมันมีแรงดันไฟฟ้าที่อยู่ที่ประมาณ4โวลต์นะครับก็มี5ก้อนต่ออนุกรมกันก็คือ5 4 20 20โวลต์นะครับเอามาขนานกันเพื่อเพิ่มกระแสนะก็คือทำเป็น5ชุดไปทำเป็น5ก้อน2ชุดนะครับนำมาขนานกันเพื่อเพิ่มความจุกระแสนั่นเองนะครับก็คือแรงดันไฟฟ้า20โวลต์ครับผมก็ ถอดสายออกเลยนะแยกชุดวงจรออกเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ผมตัดออกเลยนะเพราะเขาบัดกรีมาอยู่แล้วนะเมื่อตัดออกนะครับก็ดึงแบตเตอรี่ออกเลย ถอดออกเลยนะครับ แยกแบตเตอรี่ออกเลยเพราะว่าแบตเตอรี่พวกนี้นะครับเสื่อมสภาพไปหมดแล้ว ครับ หมด10ก้อนครับผม นี่ เดี๋ยวเราเอาแบตตัวใหม่มาแพ็คนะแพ็คตามในลักษณะเดิมนะครับผมนี่ครับก็ตอนนี้ซื้อแบตเตอรี่ก้อนใหม่มาแล้วนะครับก้อนละ 2,000 มิลลิแอมป์ นี่ เดี๋ยวเราเริ่มทำการ ประกอบแพ็คแบตเตอรี่ใหม่เลย คือถ้าใครกลัวจำไม่ได้ก็ให้ถ่ายรูปไว้ทุกช็อตเลยนะครับป้องกันการลืมครับผม นี่ นะ ลักษณะของแบตเตอรี่ก็จะประมาณนี้ เมื่อ วางแบตเตอรี่ตามตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วนะครับก็ตัวนี้มาประกบเลยเป็นซ็อกเก็ตของมัน นี่มันก็จะประมาณนี้แล้วนะทีนี้เราก็เริ่มทำการจ้ำแบตเตอรี่เลยครับผมก็สำหรับการจ้ำขั้วแบตเตอรี่ผมจะใช้เครื่องเชื่อมสปอตหรือว่าเครื่องเชื่อมจุดแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับคือแผ่นนิกเกิลนะเป็นตัวเชื่อมระหว่างตัวขั้วแบตเตอรี่นะตรงนี้เลยมาเริ่มเลยนะครับก็ตรงนี้ผมตัดตรงนี้ก่อนนะครับใช้กรรไกรตัดโลหะครับผม นี่ สองขั้วนี่มันเชื่อมถึงกันครับผมประมาณนี้นะ ก็ตัดเลย นี่ สองขั้วนี้เชื่อมกันก่อนนะครับทีนี้ก็เอาตรงนะครับขั้วตรงนี้นะเชื่อมห่างกันรอยเชื่อมนะครับห่างกันประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็ ครับกดสวิตช์ได้เลย นี่ ติดเลยนะครับ เชื่อมสองจุดครับผม นี่ ติดแน่นเลยนะแบบนี้ครับเห็นไหมไม่ต้องมาบัดกรีแบบนั้นนะครับ นี่ โอเคครับ เห็นไหมคู่นี้เรียบร้อยแล้วต่อไปนะครับสี่ก้อนตรงนี้นะครับจ้ำถึงกันเลยนะนี่ก็ตัดประมาณนี้ครึ่งก่อนให้มันโผล่ แนวนี้นะครับนี่เชื่อมถึงกันครับผม นี่ก็เริ่มเลยครับเวลาในการเชื่อมให้เหมาะสมนะวางตำแหน่งให้ดี นี่ โอเคครับ นี่ตรงนี้เรียบร้อยครับนี่ลักษณะของรอยเชื่อมประมาณนี้นะมันจะติดแน่นเลยนะครับใช้เครื่องเชื่อมสปอตต่อไปนะครับ ต่อไปคือสี่ก้อนนี้ก็จ้ำถึงกันนะตัดประมาณนี้ ก็วางทาบไปครับจ้ำถึงกันเลยนะ มาวางทาบได้ตำแหน่งแล้วนะครับก็เชื่อมเลย โอเคครับ ครับผมก็ตอนนี้ผมได้เชื่อมต่อแบตเตอรี่ เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยนะลักษณะจุดต่อรอยเชื่อมก็จะเป็นประมาณนี้ครับทั้งสองด้านเลยนะทีนี้ก็เอาชุดวงจรของแบตเตอรี่นะครับประกอบเข้าไปได้เลยนะแล้วก็ขันสกรูล็อกได้เลยครับ เดี๋ยวเราจ้ำสายเลยนะ ทีนี้ก็บัดกรีตรงนี้ครับว่าตรงนี้นะ นี่ครับก็แต้มตรงนี้ เชื่อมสายนะครับสายสีแดงคือขั้วบวกตรงนี้นะตามตำแหน่งเดิมนะครับ ถ้าเราถอดมาตรงจุดไหนก็ถ่ายรูปไว้ก็ได้นี่ โอเคครับ สายสีเหลือง ก็สำหรับสายสีขาวตรงนี้มันสั้นไปนะผมก็เลยเปลี่ยนเป็นสายสีน้ำตาลนะเปลี่ยนสายนะครับผม นี่ จ้ำเลยครับ โอเค ทีนี้ก็ฝั่งนี้บ้างนะครับ บัตรกีเข้าตรงขั้วแบตตรงนี้ก่อนครับ นี่ครับก็ตอนนี้ได้ทำการเชื่อมสายต่อเข้ากับแบตเตอรี่ แล้วก็ชุดวงจรเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรา ประกอบไปเลยนะครับ ก่อนประกอบผมวัดแรงดันให้ดูเลยนะครับ ตรงขั้วของแบตเตอรี่นี่นะครับ ก็ใช้แคมมิเตอร์นะครับ ปรับไปย่านการวัดแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงครับผม ก็คือขั้วแบตเตอรี่ตรงนี้ครับ นี่ วัดตรงนี้เลยนะ นะ ตอนนี้วัดแรงดันไฟฟ้าได้ 19.8 โวลต์เลยครับ หลังจากที่ตอนแรกนะครับที่เราวัดได้ประมาณ 8 โวลต์เท่านั้นเอง อันนี้คือประกอบ เรียบร้อยแล้วนะครับ 19.8 โวลต์ เดี๋ยวถ้าเราชาร์จให้แบตเตอรี่เต็มนะครับ มันก็จะประมาณ 20 กว่าๆหน่อยๆนะครับ โอเค นี่ก็ตามนี้เลยครับผม ประกอบ ฝาครอบได้เลย ครับก็เอาแบตเตอรี่นะ ประกอบ เข้ากับฝาครอบนะครับ ใส่สปริงด้วยนะครับผม นี่ก็ใส่ตัวกดล็อกสวิตช์นะครับ แบบนี้ โอเคนี่นะครับ นี่ก็ ประกอบไปเลย เมื่อกี้นะครับประกอบคือค่อนข้างฝืดยากนะครับ เพราะว่ามันติดตรงสายไฟนะ นี่ ตรงนี้คือประกบง่ายๆเลยนะครับเห็นไหมประกบเข้าไปคือไม่ฝืดไม่ติดล็อกอะไรเลยนะ เพราะเราใช้ตัวแผ่นนิกเกิลเป็นตัวจ้ำนะครับ แต่เมื่อกี้เขาใช้สายไฟนะครับ เป็นตัวจ้ำมันทำให้ติดขอบด้านข้างนั่นเองโอเคครับก็ขันสกรูล็อกตามเดิมได้เลยนะ ครับก็ใช้ประแจดาว ล็อกให้แน่นครับ โอเคครับผม เรียบร้อย ก็วัดแรงดัน นะครับ อีกทีหนึ่งนะ โอเคครับ 19.8 โวลต์ตามนี้เลยครับ เรียบร้อย ครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับวิธีการในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของแบตเตอรี่ของสว่านไร้สาย หรือว่าบล็อกกระแทกไร้สายตรงนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ หลังจากที่นะครับนี่แบตเตอรี่ที่เขาเปลี่ยนมานะครับ มันเป็นแบตเตอรี่ที่เก่าเสื่อมสภาพ แล้วก็วิธีการจ้ำนั้นไม่ถูกต้องด้วยนะ ก็ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับวัดแรงดันได้ 19.8 โวลต์ เดี๋ยวถ้าชาร์จก็ประมาณ 20 โวลต์กว่าๆนะครับ นี่นะ เรียบร้อยครับ ก็ท่านผู้ชมท่านใดที่มีข้อสงสัยตรงจุดไหนสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลย ยินดีตอบคำถาม วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ